จงเชื่อวันนี้เลยว่าเรารวยได้จงเชื่อวันนี้เลยว่าเราเป็นคนมีพลังงานดีจงเชื่อวันนี้เลยว่าเราแข็งแรงจงเชื่อวันนี้เลยว่าเราค่ะเป็นคนที่ยิ้มง่ายเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนเก่งคนสวยคนรวยคนทุกอย่างที่มันดี เราจงอวยพรตัวเองทุกวันเปลี่ยนตัวเองทุกมิติถามว่าด้วยเศรษฐกิจภาวะโลกเป็นแบบนี้ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้คนตกงานเยอะแยะมากมายจะเอาอะไรมาเปลี่ยนนะคะก็ใช่สิครูอยู่ในจุดนี้ครูก็เปลี่ยนได้แต่วันนี้หนูจะเอาอะไรมาเปลี่ยนคะครูหนูตกงาน คุณคะถ้าวันนี้คุณเจอสภาวะหรือวิกฤตตกงานหรือวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมัวมาพูดมาพร่ำบ่น ฉันตกงานฉันจะดีได้ยังไงก็ใช่สิก็พูดได้ละสินู่นนี่นั่นคุณยิ่งเติมพลังงานซ้ำเติมตัวเองคนอื่นเขาไม่ได้รู้ด้วย วันนี้ถ้าคุณจะมานั่งบอกว่าก็ใช่สิครูวันนี้ฉันตกงานวันนี้ฉันท้อแท้วันนี้สามีฉันด่าวันนี้ฉันลูกฉันงี่เง่าวันนี้ลูกฉันยังไม่เข้าบ้านเลยวันนี้นู่นนี่นั่นชีวิตฉันไม่ได้ดีเหมือนครูนี่ครูถามคุณตอนนี้เลย ครูรับรู้อะไรกับคุณไหมอะไม่ ครูไม่เอาพลังงานคุณด้วยซ้ำครูไม่รู้ด้วยซ้ำพลังงานคุณตอนนี้เป็นยังไง คุณรู้สึกแบบไหนพลังงานตีกลับคุณทันที มันไม่ได้เกี่ยวกับใครมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยเพราะฉะนั้นจะดีไหมคะที่คุณเปลี่ยนพลังงานให้กับตัวเองมันต้องดีทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมออย่างเงี้ยค่ะครูทำแบบนี้ทุกวันครูไม่ใช่พูดต่อหน้าคุณเป็นแบบนี้แล้วลับหลังครูไปกินหัวสามีกินหัวลูกไม่มีค่ะเพราะเราทำสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นค่ะไม่ต้องให้คนมารู้ไม่เห็นหรอกค่ะเราทำสิ่งไหนได้แบบนั้นครูเปลี่ยนไปจนบอสพี่อูแบบว่ายังอึ้งตะลึงอะค่ะเพราะครูเปลี่ยนไปเลย เป็นมนุษย์ที่ยิ้มทุกวัน แบบอะไรเงี้ยอ่ะง่ายๆเลย สมัยก่อน ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ลูกมาหยอกก็รำคาญสามีมาหยอกนิดหยอกหน่อยก็ จะกินตับ โมโหวุ่นวายร้อนรำคาญนอนก็ต้องหันหลังให้กันชีวิตกูก็คิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วมันเป็นไงคะมันจมจ่อม มันกลายเป็นคนที่ดูดแต่พลังงานแย่ๆเข้ามาค่ะครูก็ได้รับแต่พลังงานแย่ๆครูก็ได้รับพลังงานล้มเหลวพลังงานแย่ๆไม่มีคนชอบนู่นนี่นั่นมากมาย แต่ครูเลือกใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดี ให้คนอยู่ใกล้เราเหมือนอยู่ใกล้ดอกไม้อะค่ะ ไม่ใช่อยู่ใกล้เราเหมือนส้วม สามีจะมาแตะทีก็เหม็นเหมือนส้วมลูกจะเข้าใกล้ทีเหม็นเหมือนส้วมคุณชอบเป็นแบบนั้นเหรอคะ เราต้องให้ใครใกล้เราแล้วรู้สึกว่าเราหอมเหมือนดอกไม้ค่ะ เขาจะอยากอยู่ใกล้เราตลอดเลยค่ะครูกำลังให้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะที่มันเป็นเรื่องจริงวันนี้คุณชอบอะไรคุณก็เสพอันนั้นคุณชอบให้ครอบครัวต่างแตกแยกต่างกินทางไปทางคุณก็ทำคุณชอบแบบด่าบ่นจุกจิกจู้จี้วุ่นวายคุณก็ทำต่อไปคุณชอบให้พร่ำบ่นชอบกินหัวชอบอะไรก็เกะกะรำคาญคุณก็ทำต่อไปคุณชอบนอนหันหลังให้สามีคุณก็หันหลังต่อไปแต่ครูขาเมื่อก่อนหันหลังจริงทุกวันนี้นะคะเขาหันหลังให้เรายังหันไปก่อนเลยค่ะ จงเปลี่ยนเราทุกเวอร์ชันให้เขาตกใจ นะคะครูเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะกลายเป็นสามีว่าเอ้ามันเปลี่ยนได้จริงแบบนี้ค่ะมันไม่ได้เสแสร้งไม่ได้พูดเล่น ครูเปลี่ยนได้ระดับนั้นจริงๆนะคะพูดแบบ ตรงๆเลยนะคะ